ไหนเด็กใหม่แก๊งเราอยู่ไหนวะให้เวลางานตัวนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยกูยังไม่รู้จักชื่อเลยอยู่ไหนครับอยู่ไหนฮัลโหลครับเอานี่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 
เฮ้ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเลครับ
เล
ครับผม
เลเลยใช่ไหม
โอ619
เลนะไม่มีชื่ออื่นแล้วนะ
เลอะไรเลอะไร
เลเทสซี่
เลนามสกุลอะไร
เลเยส
ฮะ
นามสกุลเยสครับ
เย็ดใครอ่ะ
เยส
ก็ใครไม่เยส
อะไรนะ
ใครไม่เยสเลเยส
โอเคโอเคอ๋อหมายถึงว่า yes ที่แปลว่าใช่ใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเค
เลเยส
YESS 2ตัวด้วยนะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะแล้วทำอันนี้อยากเข้ามาเนี่ยเพราะอะไรอยากเข้ามาเอาอะไรใน JK
อะไรนะครับ
สิ่งที่ต้องการเนี่ยจาก JK ติดไม้ติดมือกลับไปอย่างน้อยได้ติดไม้ติดมือกลับไปเนี่ยคืออะไรบ้างที่อยากมาที่นี่
ผมยังไม่มองว่าผมจะไปอ่ะ
หมายถึงว่าไงว่าตอนนี้ที่จุดประสงค์ที่อยากเข้ามาเพราะว่าอยากพัฒนาตัวเองหรือว่าอยากทำอะไร
ก็พัฒนาตัวเองส่วนนึงครับ ใครๆมันก็อยากเก่งขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืมครับผมอ่ะ
ครับผมไม่มีใครอยากอยู่ที่เดิมครับ
เอ้ยแต่เราเจอกันที่มิดไนท์นี่ไม่ใช่ทรงนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนั้นจะ burn อย่างเดียวโอ้ย
ฮะ ไม่ใช่ละ โอเคโอเควันนี้ก็ทำให้เห็นหน่อยแล้วกันนะโอเคไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเคครับมาดุย ไปผมไปรถสี่นะทุกคนขึ้นรถมา
มึงมีน้อยเนี่ยมึงให้
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนักคนก่อนนักคนเดี๋ยวค่อยขึ้นรถนักคนก่อน
หน่อยครับ
กลุ่มห้าหน่อย
พวกมันประมาณ10 คนในแช็คบินเช็คไปแล้วสปาร์ค
กูไม่มี
สปาร์คลี่
กูขอเข้ามาไอ้สัตว์
กี่คนไทยน้องจะดูกันทำไมครับเนี่ย
กลุ่มห้าหน่อยกลุ่มห้าหน่อยจะได้คนง่ายทีเดียว
ไอ้มาร์ตินมึงไปเคลียร์เรื่องอาหารในแจกจ่ายให้คนในแก๊งเนี้ยมึงมาเก็บตังค์ให้พี่วะ
ห้าเกิน
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
มันเนื้อหายากมาเลยครับพี่
มึงสั่งสภา
มึงกูมีเยอะเอากี่นี่เอากี่อัน
เอาแจ็ค708
เอา
แจ็ค
936 F8QUIT อีกตีไปกลับบ้านกันนะ
มึงมีหน้าที่
ตี
เรื่องอะไรเพื่อนไทยเพื่อน
ท้องแล้วก็ความสะดวกของเขามาตินไป
นี่ไงกูก็มีนี่กูก็บอกกูมีเยอะนี่ไง
พี่ตีผมจะหลับครับ
พี่เต
มึงเอาหมอนให้เฮียคอมนี้สัตว์
พี่เตหนูเลือดจะหมดพี่เต
ไทยขอร้อง
เรามี20
ในบ้านตอนนี้เรามี19นอกบ้านอีกไม่กี่คน
21พี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นเท่าที่นี่ สุดท้ายคนตามเคสไม่ใช่กูอยู่แล้ว
ใช่เพราะกูเป็นห่อ
ใช่ ส่วนใหญ่พวกมึงเป็นห่อกันหมด
พี่ตีฝากเลยนะพี่
เอ้ยไอ
คนที่ไม่เป็น
คนใหม่นี่มีปืนใช่ไหมใช่ไหมครับ
มีครับ
โอเคครับนี่ถ้าอยากเอางี้บอกง่ายๆดีกว่าถ้าอยากอุ้ม แบบเก่งๆไปหาคนที่อุ้มเก่ง ถ้าอยากช่วยเพื่อนเก่งก็ไปหาคนที่ช่วยเพื่อน
มีรถมา
ถ้าอยากไฟเก่งไปหาคนที่ไฟ ถ้าอยากเจรจาก็ไปหาคนที่เจรจาเก่ง ถ้าอยากรวยก็ ถ้าอยากอยู่คนรวยก็ไปอยู่กับนี่สามคนนี้นี่หนึ่งสองสามอ่ะ
โอ้ย
เลยจริงเลยจริง
พี่ทำอะไรไม่เป็นเลยก็มาหาผมนะครับพี่
ประมาณ19เนาะ
มีมันมาแล้ว
บ้านตอนนี้20แล้วครับ
โอเค20
ประมาณ2-3 คน
เอาเลยไหม
มันมาแล้วครับพี่ซาเบตมันมามองแล้วครับพี่
มาดิ
ไหนไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างหน้าพี่เทล่า
เอาเดี๋ยว
ใจมันมาเลยเหรอ
แต่มาแล้วพี่ซาเบตไอ้นี่วอแล้ววอแล้ว